เจ้าบ่าวตาบอด แต่บอดเบลิน เพื่อตาดำยังแต่เละไป หนูว่าไหนคนหลงหลางมาไหนฮะ กอดคอกันไป จะอยู่กันมา กันไปร้อยฮะ พอไปถึง พอเพื่อนบ่าวว่ากันเจ้าบ่าวของใจเย็นนี่ พลาดเข้าใต้ถุน ก็ถามว่าไซอ่านข้าวไปไซอ่ะ ไม่ไหวเลยรอด มากันหลายคนหมดเรา เนี่ย ทีนี้ก็เขาพาขึ้นเรือนเขาไหว้เมียแหละ ก็บอกไหว้เมียจัด ก็อยู่กันเดือนเหลือๆ ก็ฝนตก ก็พอฝนตกก็หลวงตาใจดีเด่น มึงไปแรกนาที่ลูกอะ วันนี้วันนี้เนี่ย ก็ถึงเมียไปถึงตรงกลัวจัด ครอบแอกว่ำเข้าครับ ช่วยยามกับเมียมรับเรือนอย่างนี้ แล้วจำใจวัวพาไปวิ่งไหนของใจเย็น อันนี้พอดีเมียออกไปตรงหอวันแก่เที่ยงอะ เนี่ยไปไหนเจอแล้ววะนี่ เขาเลยไปเลยมาไปอยู่ที่นาเพื่อนเขานู้น อันใช่อะ เมียว่ากันมาใต้กันนาเพื่อน อ๋อไม่ กูกับวันนี้กูแดกอาจารย์นะ พี่ๆ น้องๆ กูทำให้ไม่ได้กันเองก็เมียพามาเรือน ก็พอเมียพามาเรือน ก็เมียว่าไปอาบน้ำจะได้กินข้าว ไปอาบน้ำนะ เดี๋ยวไปกินข้าวพร้อมกัน ก็พอไปก็ว่ำลงในบ่อก็ไม่เห็นนี่พลัดลงมา เมียว่าแม่ปันปือจาไปอาบน้ำแกให้แล้วไม่มา ก็เมียตามไป โอ้ ใจหลาวลูกแกลงไปควนบ่ออยู่วะ ไม่ไหวเลยบ่อ อดน้ำอยู่แล้ววะ ก็มึงไปโอ่งมาเยอะนะ โอ้ อีขึ้นผือนะ ลงไปแล้วไม่ได้เอาบ่อ ไม่ได้เอาโอ่งมาตั้ง ก็เมียไปหาโอ่งกันนี่ โอ่งมันพ้นบ่อขึ้นไปรู้ ขึ้นไปบนนู้น สูงพ้นกันไปแล้ว ก็ขึ้นมาตีกัน ตีกัน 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 พ้นหายขึ้นไปบนนู้น เมียว่า โอ้ ใจอ่ะนั้น จะขึ้นพ้นไปแล้ว ไม่ไหวเลย ไอ้ข้าวจะกินหญ้าอยู่ตรงนั้น นี่ ปัญญาอีตายเลยหมด ปัญญานะ คราวนี้เมียได้รู้คำก่อนนู้น พันเรือ กับเมียว่า หนังโกเมียเนี่ย มาจะกินข้าว เมียว่ากินก่อนนะ จะนุ่งกับหมูนี่ ชุดเกี้ยงกันเลยตา ไม่เนี่ย เฮ้ย เมียว่าตั้งกลางตาดนั่น ไม่นี่ จนบอดปะเรือ ไอ้ว่า ไม่นี่กูว่าไม่แล้วนี่ แต่ฉันพบตัวเดียวจะนอนเล็กไฟจอตาแล้วเนาะ เมียไปถึงจุดว่าวกันนี่ไม่ใช่เล็กไฟ นี่ ว่ำเข้าตา บอดแล้วกูเนี่ย เมียจอตาบอดพอแล้วกู หลอกยายโกรธใครน่ารักษาไอ้หรอวะเนี่ย โอ้ละ บอดแล้วเมียจอตามันดอก อย่าบอดเลยนู่นสิ ปัญญาอีตายแล้วมัน จริงไหมแกว่า โอ้ย โอ้ย ฮะ ไม่ใครผ่านมาตรงนี้สักคน นำกูไปโรงพยาบาลที โอ้ย โอ้ย เอ๊ะ อะไรกันแน่ เสียงคนร้องไห้ ไปดูดีกว่านะ ใครเนี่ย ว่าปี้มั่งไหมดอก อย่าเล่นเรื่องปี้เลยครับ เจอพวกกูเล่นเรื่องปี้จนกันหน้าจีนมันใครแกตรวจจ้ะ นี่ใจเสียเลยพอรอด2518น้องกู ก็พอดีมันนี่เลยแกเรื่องมันนั้น เปลี่ยนน้ำท่วมใหญ่ ว่ากำกูแต่ไปเรือจงเจ้งจงเจ้งที่ห้าหมูว่าเคยแล้ว ก็เคยแอกขอมันก็ได้กูตุ้มน้ำนี่กูได้คลัน ก็พอดีคนยิงกันจมน้ำตายคนหนึ่ง ก็ป้าตั้งไว้ที่ลาดกลางบ้านแล้วตามกินไข่เป็ดไปกลุ่มป้าไปเดียม กูไปตึงไปเรือไปตึงปั๊บเอาเรือลำก็พอได้ล่า หนังรูปยาปั๊บกูว่าตัวเดียวใจกูต้องหลักสอบหนองเท่านี้ไต่ห้อง กูจุ่มลวงแล้วตัวเดียวใจกูเนี่ย พอกูรูปยาเม็ดมวนพอกูหลอกเป้าเลยเหยียดแม่มคนตาย ปลุงลงเรือหมูลืมแกว่าไหนนะปับเจ้าปับเจ้าปับเจ้า กูเลือกไปเลยตามกูมาแล้วกูพายรุงนะเลย พอรุงเป็นลมกูไม่รู้ว่าไหนตาย ไอ้แก้ว ไอ้กูอยู่กลางดิอ๋อ มึงพากูเอาจ้องเจียแกได้แค่ปลอง ไอ้แก้วไอ้กูอยู่กลางดิ โอ้ย อยู่หลังกู พี่มึงช่วยคนหลังเหรอไปหน้าด้วยกันนั้นพอเรียได้ปลาก่อนตายอยู่กลเกลียวตะมังกลเกลียวตั้งกันกลเกลียวนารักนารึงนาคลึงนาคลึบนาคลึบนาคลึงนาอึ้งนาอื้อนาครึบครับครึบครับครึบครับครึมคร่ำครึมคร่ำโครม เรียกได้จ้องอะไรมันไหลเรื่น คิดไม่ออกบอกไม่ถูก แล้วบ้า ว่าผู้ใด ยังบอกไม่ได้ว่าใคร มาอยู่กลางปลายตา มาทุกยิงแต่ยังไม่ตายที่สายป่า ใครละมาฆ่าเธอนี้ โชคเราไม่ดีเลย ลุงครับ ใครเหรอ ลุงครับ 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 ปัตตาลุง ปัตตาลุงครับ ปาลูน ก็จะจน กินของน้า เปิดนุ่น ไอ้ร้อยปัตตาลุง ใครนะ พวกไอ้เมาเสใช่ไหม ไอ้เมาเส มึงฆ่ากูสิ อย่าปล่อยกูทรมานอย่างนี้โอ้ย ไม่ครับ ผมไม่ใช่เมาเซหรอก ผมนี่คือกระบวนการกู้ชาติ มีชื่อว่าแกล้วกล้านามสกุลกาดสงครามครับ ฮะ แกล้วกล้า นามสกุลเจ้ากาดสงคราม ครับ นามสกุลกาดสงครามเป็นนามสกุลนักรบ กาดเตเลยครับ อันแกล้วกล้ากาดสงครามกับ ป้อมโยตองกาดตวด ป้อมจี้แหวกาดเจ้าเต เย้ บอกเขาว่านามสกุลนักรบไอ้แกเรากลางขึ้นตันตี ไอ้แกวมันกาเปล่า ไอ้เดี๋ยวเบลอเมียไม่ได้บ่ได้ เต็มที่อย่างไอ้จอง กูได้แล้วเหรอเมีย กูอยากกูรู้จักไอ้ตั้ม กูได้เมียอ้วนแล้วเหมือนอ้วนแต่เป็ด เห็นได้3 คืนกูเลิกปนเฮ้ย อ้าวไม่พบเลยเหรอ พุ่งลงไปปิดเม็ดเม็ด แต่มันน่าใจอ่อนนะกู ว่าบ้าน พยุงกายให้ลุงนอนหายหน่อยเถอะหลานชาย ครับได้ครับโอ้โห ลุงถูกยิงอาการสาหัสมากแต่ลุงยังไม่ตายแต่ลุงจะต้องไม่รอด โอ้ยโอ้ย แม่เอ้ยแม่ตายห้องตกปืน อาจารย์โตพุทธ เขาอาจารย์พุทธตัวปีนี้จาโตพุทธ แปลนี้ยิงกับปืนร้อยใหญ่ร้อยรูเดียวเหลือแรงแหละไอ้ลึกคอดื้อนะ เลยไอ้แมนแมนก็เลยใจแค่ปลองปลอง ไอ้จางตอง กูพาตายกินน้ำจะว่างวะ โอ้เราไม่ใช่ปลาโอนดิ อย่าพูดอย่างนั้นนะเดี๋ยวอัวเสียใจ เดี๋ยวอัวเสียใจไปลูกไปไปหยบในซองตู ย่อยได้ต้องโจลุกมัน พอโจยิงโป้งอย่าวิ่งไอ้ต้องไปลูกไปไปหยบในซองตู ลุงชื่ออะไรเหรอลุงลุงมีชื่อว่านายแสนหรือคุณพลแสนยากร หลานชาย นามสกุลกาดสงครามรู้จักหลวงกล้าไหมลุงฮะ หลวงกล้าเหรอครับใช่แล้ว พ่อผมครับ พ่อแกเหรอครับ ลุงรู้จักแล้วลุงมันเป็นเพื่อนชายก็ลุง แต่น่าเสียดาย หลวงกล้าแกตายในสมรภูมิเลือด ลุงจะต้องร่อนเร่บรรเลจรมาบ้านแตกสาแหลกขาด หลานเอ๋ย ก่อนที่ลุงจะสิ้นลมหายใจ ลุงขอถามหลานว่า หลานรักชาติไหมหลานชาย ชาติเหรอครับใช่แล้ว ผมรักประดุจชีวิต ลุงรู้สึกดีใจจนเนื้อเต้น เมื่อเจ้าโตว่าชาติเจ้ารักยิ่งกว่าชีวิตใช่แล้วลูก ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สิ่งนี้ที่มนุษย์เราจะลืมจะไม่ได้ ครับ นี่ก็เรียกว่าวีรชน น่าสงสารไหมโอ้ หลานเอ้ย ก่อนที่ลุงจะสิ้นลมหายใจ ลุงจะมอบมาให้หลานทำสัก3 อย่างหนึ่งพอจะรับได้ไหม ได้ครับ แต่งานนี้มันเสี่ยงนะหลานนะ เสี่ยงก็ทำได้ แต่เจ้าทำได้แล้ว ลุงจะขอบอกว่า ให้เจ้าเดินทางติดตามมาสมเด็จพระเจ้าภูไทยและพระนางรุ่งทิวา สมเด็จเจ้าเหนือหัว ที่มี ลายพระหัตถ์เป็นรูปกงจักร ประการที่สอง ให้แกเดินทางติดตามหาฟ้าหญิงสุมนทาผู้มีรอยสักกลางสันหลังเป็นรูปตรามงกุฎในน้ำหมึกสีแดง ประการที่สาม ให้แกเดินทางไปค่ายเมาเซ ไอ้พญาจักรภพและไอ้พูน แล้วก็ประกาศตัวเป็นใหญ่ เพราะบัลลังก์ในยังคอยเจ้าอยู่เจ้าทำได้ไหมลูก ทำได้ครับแต่เจ้าทำได้ ลุงขออวยพรให้จงแกประสบแต่ความสำเร็จ คันธราชจะกลับคืนมาสู่สภาพเดิมภายในไม่ช้าลุงลาก่อนโอ้ ลุงตายซะแล้ว สิ้นเสียงสั่งนั้นลุงตายพอดี ชาติหน้ามีจริงนะลุงนะขอให้ลุงได้มาเป็นเพื่อนของผมใหม่ มาเป็นวีรชนที่ดีของชาติ สิ้นเสียงสั่งนะขาดใจตายพอดีทอง คนดีผีไม่ไหว แต่รอพอจะรู้ข่าวเอื้อนคำทางไปบ้างแล้วกับ รอพอจะได้รู้ข่าวเอื้อนคำทางไปมั่งแล้วกับเพื่อ จากการขวางศพลุงสิ จะตายไม่พบปลาไม่พบร่อง มาแต่แกโรดรวดกันเราคนดีว่า ตายไม่พบปลาตายไม่พบจ้อง เจ้าพุทโธ ลากแบบว่างตรงนี้นะ ขุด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 แหละครับฟัง แก้วครับ เลือดลุงที่กองอยู่บนดินเนี่ย เอาไปเขียนกับต้นไม้ว่าวีรชนของชาติ แล้วก็กำเลือดว้าวหัวเริ่มกำมือเปรี้ย มาถึงแก้นกับต้นไม้ว่าวีรชนของชาติ เออป้าไปตั้งว่าที่บนปางลุ่มฟังตก เมื่อเราทำงานสำเร็จแล้ว เราจะมาขุดเอากระดูกของลุงแสนเนี่ยนะ ไปบรรจุไว้ณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพื่อเป็นสถานที่เก็บกระดูก ของวีรชนที่ตายเพื่อชาติ งานที่เราจะต้องทำยากจังกับ การตามหาพระเจ้าผู้ไทยไม่อยาก รู้ที่ตามหาขวายิ่งมนตาที่มีรอยรักพระลังไปรูปพระมงกุฎโด แต่ไม่รู้อยากไงเลย พอเราตาลูกเต้าก็ถึงเราว่าเนี่ยน้อง ถอดเสื้อที ซึ่งผีบ้ามันยืนเขอยู่กันผีบ้าวันเนี่ยถอดแล้ว ออกจากขวักแล้ว ขึ้นนกแล้ว พร้อมที่จะกดไก่ใส่หัวคนนะครับ ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับ เพราะกลัวตายนะครับแน่นอนนะครับ เดี๋ยวใจลูกสาวก็ถอดเสื้อกับผมมันยิงหูได้ถือไหม เขาไม่ใจเพ่งเจ้าเลย หูหนึ่งที่5 บาทกูถือแล้ว อู้มู้เออ น่าสงสารคุณพ่อ อาริน่ายากร เบตังเหรอ น่าสงสารคุณพ่อได้ยากร มามวยมอนมาชื่อที่นี่เป็นพยาน จะประบาทมาชื่อนะทองมา ด้วยมือเรา พระกับไฟบ้า มาควักทรัพย์ข้าพเจ้าดิ เราคอยคิดทำงาน จัดการเฝ้า แล้วก็รอไปดูทัศน์กรรม ว่าไงเมาเสื่อมลาม ติดตามอง ทองครับ เราฝังศพเอาไว้ที่เนี่ยแล้วเดินทางกันต่อไปครับฝังศพเลยเดินทางกันต่อไปครับไม่พบคนดีเราไม่กลับเราไม่กลับครับ ไปตามมาทางนี้ ลาก่อนนะครับนะ คุณพลเส้นยากร จากหน้ามีจริงก็เกิดว่าเป็นคนดีแล้วกับเบอร์ จากนี้ก็ดวงวิญญาณเป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่ทุกข์นะครับ ผมไปก่อนนะครับนะ ครับ ค่อยครับเดี๋ยว ไม่รู้ เฮ้ย ไม่รู้กลับไสแต่มึงอยากเข้าใจ แล้วค่อยกลับหน้าบอกกู กลับใจได้เปรตเดี๋ยวมายื้อว่าเรื่องแก่ชวนวายมุกยาว ความเอา ตดมิ้นอย่างแม่มวยตองก็ตั้งโม่จ้ะ พอไอ้ตองกันไปลาดตดจีลม ได้ป้ามาเป็นปับปับ ติดโลกเบ้าแล้วไอ้ตองอะไรลงกล้องตดปับน้ำชูดเกมใจได้กว่า พยายามติดตามกนุบาท ตาจีบรข้านาผู้ชัน ได้ประสงค์ นำปักพวกเดินทางมากลางดงยกก็ต้องตามในทางหน้าดง นาราเจ้าผู้ชม แม่ตาก็ตัลปะเลน เสียดายสิทธิ์ลูกนะ ลูกบัง และตาก็ตากว่าจะได้สิทธิ์ มีกรีดควายสั้น กลัวแต่เจ้าจะไล่หง สร้างธรรมาวิชาชีพดำรง งานเป็นของการหน้าวิชาการ เป็นความรวมหายมีสิทธิ์ เป็นความปิติใหญ่โต เราท่าน ขาดคุณพุทธาของอาจารย์ และเพื่อนบ้านและที่กู จึงรู้ตัว ดีแท้มลตานี่มานาน มัน ดีแต่มลตาจะนี่มาได้นะลูกนะ ไม่ยอมให้ตัดสู้ เป็นผู้ผัว เวลานี้เธอไปไหนจะอย่ากลัว และพอปลุกตัวเรื่องทางเอลซี เนื้อนั่งเน็ตย่างแบบธรรมชาติ ไกลกว่าควาดเนื้อเย็น ไม่เป็นปี เดโลกบน วันนี้ขึ้นมาหาพ่อตั้งแต่เช้าจะไปไหนกันแล้วล่ะลูก วันนี้แหละค่ะ มันต้องลาอาจารย์จากวัดค่ะ ต้องลาอาจารย์จาก